สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับเป็นชั่วโมงของกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ สุขศึกษาและพลศึกษานะครับ วันนี้นะครับคุณครูท็อปก็จะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับชีวิตและครอบครัวนะครับ ต่อกันที่การเปลี่ยนแปลงของเพศนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับ เดี๋ยวจะทบทวนก่อนนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงทางเพศนั้นนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วเราก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการนะครับของเด็กตอนปลายก็คือ พวกเรานี่เองนะครับ จนเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย จิตใจอารมณ์และสังคม ทั้งในเด็กผู้ชายและผู้หญิงนะครับ อย่างเห็นได้ชัด ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราก็เรียนนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเรื่องของทางจิตใจอารมณ์และสังคมนะครับ ของตัวนักเรียนเองนะครับ ที่เป็น วัยเด็กตอนปลายนะครับ ที่ย่างสู่วัยรุ่นนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจนะครับ ซึ่งนะครับทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงก็คือหนึ่งนะครับ จะมีความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา อันไหนที่ถูกก็ว่าถูก อันไหนที่ไม่ถูกก็ว่าไม่ถูกนะครับ พวกเราโกหกไม่เป็นนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของเชื่อมั่นในตนเองนะครับ แต่ก็ต้องการคำแนะนำบางทีนะครับ เราก็มีความกล้านะครับ เขาเรียกว่าแบบกล้ากล้ากลัวกลัวนะครับ ฉะนั้นแล้วต้องได้รับคำแนะนำจากคุณครูหรือว่าได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ ในทางที่ดีนะครับ ต่อมาก็คือรักเพื่อนตามใจเพื่อนนะครับ เพื่อนอยากทำอะไรจะไปไหนนะครับ เราจะตามใจเพื่อนนะครับ มีความรักเพื่อนนะครับ สนใจนะครับ แล้วก็มีความต้องการเรียนรู้ทางเพศนะครับ แต่ยังมีการขัดขืน นะครับ สนใจเรื่องเพศนะครับ เวลาเราพูดนะครับในเรื่องของเพศตรงข้าม ก็จะพูดแบบ ยิ้มยิ้มอายอายนะครับ เขาเรียกว่าการขัดขืนนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจนะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของเพศตรงข้ามนะครับ เหมือนที่ครูพูดไป แล้วก็การแต่งกายตามยุคสมัย มีการเลียนแบบนะครับ ตามเลียนแบบคนที่เราชอบ การเลียนแบบตามดาราหรือนักกีฬานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสนใจในเรื่องของการแต่งกายนะครับ อันนี้ก็คือด้านจิตใจที่ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์นะครับ มีนักเรียนบางคนเลยนะครับ หลายคนด้วยนะครับที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ที่ครูสังเกตได้นะครับหนึ่งเลยครับ มีความวิตกกังวล วิตกกังวลก็คือหนึ่งนะครับกลัวเรียนไม่ทันเพื่อน สองนะครับ ความสามารถเราไม่เท่าเพื่อน เราอายเพื่อน แต่มีความวิตกกังวลอยู่ตลอดนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่อารมณ์เรานะครับในช่วงวัย เด็กตอนปลายนะครับ ที่จะมีวิตกกังวลในเรื่องนี้นะครับ ต่อมาก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับอารมณ์นะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายและเร็ว ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ บางครั้งนะครับ อารมณ์โกรธก็โกรธอย่าง รุนแรงนะครับโกรธอย่างรุนแรงเลยแต่สักพักก็หายครับแล้วก็เหมือนกับเราทะเลาะกับเพื่อนนะครับมีความโกรธนะครับโกรธง่ายมากนะครับแต่ว่าอารมณ์ก็เปลี่ยนแปลงได้เร็วนะครับเขาเรียกว่าโกรธง่ายหายเร็วนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์ สามก็คือจะพยายามควบคุมความประพฤติตนเองนะครับ บางคนก็ควบคุมความประพฤติตนเองได้แต่บางคนก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับแต่บางทีมันก็หลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ของเรานะครับการชอบเพ้อฝันนะครับช่วงนี้เลยนะครับนักเรียนอยากเป็นอะไรอยากฝันเป็นอะไรนะครับอันนี้การเพ้อฝันบางคนฝันอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติบางคนฝันอยากเป็นดาราฝันอยากเป็นคุณหมอเยอะเลยเขาเรียกว่าการเพ้อฝันนะครับฉะนั้นแล้วความฝันถ้าหากไม่ลงมือทำนะครับเราก็จะทำความฝันเราไม่สำเร็จนะครับ ต่อมาก็คือชอบทำอะไรตามใจตนเองนะครับอยากกินตอนไหนก็กินเห็นไหมฉะนั้นแล้วครูจึงมีกฎระเบียบนะครับเพื่อที่จะ ทำให้เราอยู่ในกรอบนะครับกรอบที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเองเสมอไปนะครับ มีความต้องการทางเพศครับช่วงนี้เลยนะครับมีความต้องการทางเพศก็คือช่วงเด็กตอนปลายหรือย่างเข้าสู่วัยรุ่น นะครับเหมือนที่ครูพูดมาก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวเรื่องของจิตใจ ก็คืออยากเรียนรู้นะครับในเพศตรงข้าม มีความต้องการทางเพศมากขึ้นนะครับเริ่มมีเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นผู้บ่าวก็เริ่มมีผู้บ่าวผู้สาวนะครับช่วงนี้นะครับต่อมาก็คือเรื่องของอารมณ์นะครับวู่วามหงุดหงิดน้อยใจโกรธง่ายก้าวร้าวนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติในช่วงการเปลี่ยนแปลงนะครับทางด้านอารมณ์ฉะนั้นแล้วเราต้องรู้นะครับเขาเรียกว่าให้อยู่ในกรอบนะครับไม่ใช่ว่าอยากทำอะไรก็ทำตามใจตนเองนะครับอย่าน้อยใจอย่าหงุดหงิดง่ายนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนฉะนั้นแล้วเราจะทำอะไรเราต้องมีเหตุและก็มีผลนะครับในการ ใช้ชีวิตเรานะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์นะครับนักเรียนสังเกตดูตนเองว่ามีข้อใดบ้างที่ตรงกับนักเรียนนะครับแล้วเราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราอย่างไรนะครับ ต่อนะครับเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมนะครับสังคมนะครับหนึ่งเลยเราต้องการเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆนะครับเราต้องการเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆอย่างเช่นครูให้พวกเราเลือกหัวหน้าห้อง นะครับ ยกเสนอตนเองมาปุ๊บเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเลือกตนเองนะครับเพื่อที่จะให้ตนเองเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆว่าเราเป็น คนดีคนเก่งมีภาวะผู้นำนะครับอันนี้ก็คือการยอมรับของเพื่อนๆชอบเลียนแบบเพื่อนและสังคมนะครับเห็นเพื่อนมี ก็มีตามเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้วใครที่มีพฤติกรรมนะครับชอบเลียนแบบเพื่อนหรือชอบเลียนแบบสังคมนะครับในทางที่มันไม่ดีก็ไม่ต้อง ไม่ควรทำตามนะครับ ชอบเปรียบเทียบตนเองกับเพื่อนๆอันนี้เห็นบ่อยเลยนะครับเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนๆคนนั้นเก่งกว่าผมคนนี้เก่งกว่าผมนะครับไม่ได้นะครับเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับอย่าไปเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นนะครับเราต้องดูที่ตัวเราว่าทำดีแล้วหรือยังนะครับต่อมาคือเรื่องของความสนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทางเพศนักเรียนสังเกตไหมครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจอารมณ์หรือสังคมนะครับเรื่องเพศจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นหลักเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเหมือนที่ครูบอกเลยว่าเราเป็นช่วงนะครับเด็กตอนปลายที่จะเริ่มเข้าสู่ ย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะครับฉะนั้นแล้วเรื่องของความรักเรื่องของความสัมพันธ์ทางเพศหรือเรื่องของเพศตรงข้ามเนี่ยมันจะมาอยู่กับตัวเราฉะนั้นแล้วเราต้องใช้นะครับใช้หลักเหตุผลนะครับในการ ใช้ชีวิตนะครับไม่ใช่ว่า สนใจเรื่องความรักมากเกินไปอยากมีความสัมพันธ์ทางเพศนะครับอย่างนี้อยากลองนะครับไม่ดีนะครับฉะนั้นแล้วนักเรียนต้อง มันนะครับมันปรับพฤติกรรมตรงนี้ของนักเรียนลดลงนะครับ ก็คือข้อสุดท้ายนะครับเริ่มเชื่อถือและฟังเพื่อนมากกว่าพ่อแม่หรือผู้ปกครองเห็นบ่อยนะครับอันนี้เห็นบ่อยเลยนะครับเห็นเพื่อนมีโทรศัพท์อยากได้โทรศัพท์เหมือนเพื่อนไปบังคับพ่อกับแม่ซื้อให้ เราก็ต้องดูก่อนว่าพ่อกับแม่นะครับของเราหาเงินมาได้แต่ละบาทมันยากแค้นแสนลำบากขนาดไหนนะครับฉะนั้นแล้วเราอย่าไป เชื่อเพื่อนมากเกินไปนะครับสิ่งไหนที่ดีเชื่อได้แต่สิ่งไหนที่มันเกินกว่าสิ่งที่เราจะทำได้นะครับเราก็ถอยออกมานะครับแล้วก็ ขอคำปรึกษาจากผู้ปกครองหรือพ่อแม่จะดีกว่านะครับอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับที่เปลี่ยนแปลงจาก ทั้งหมดมีทั้งหมด4กลุ่มนะครับเปลี่ยนแปลงทั้งด้านของ เพศนะครับด้านจิตใจอารมณ์และก็สังคมนะครับวันนี้ การเปลี่ยนแปลงทางเพศของครูก็ จบแล้วครับมีเนื้อหาเพียงเท่านี้ส่วนเนื้อหางานนะครับจะให้นักเรียนบันทึกนะครับลงไปในสมุดเลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจอารมณ์และสังคมพร้อมตกแต่งให้สวยงามส่งมาทางไลน์ให้ครูตรวจนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ